ละใหญ่ไว้ปีตั้งกันหาเดียวก็พากันบอกภาษาไทยเฮานั่นล่ะบ่ยากดอก
อ๋อเป็นภาษา
บอกบอกรู้บอกให้รู้เรื่องนี่ละบ่ได้บอกก็ ก็ถึงคาถาหยังดอกบอกให้รู้เรื่องภาษาเฮาล่ะ
อ่า วันนี้มีคาถงคาถาอย่างละเฮาเฮาก็เฮาก็แต่งกันหาเฮาก็อันอันเชิญอันเชิญมันออกจากหันจะก่อน
อืมแต่งกันหา เออแต่งกันหาก่อนยัง
นั่นเทพื้นแล้ว
แล้วแล้วเจ้าเขามาใหม่อ่า
เทพื้นแล้วจัง
เออแต่พุ่นแล้วแต่พุ่นแล้วเฮ็ดก็เป็นแผ่นไปแล้วปูกระเบื้องเจ้าเจ้าเจ้าเขามาใหม่เฮ็ดงามกว่านี้ก็ว่าตัว
เนาะ
บอกให้มันดีมันงามมันเออบอกมันงามมันนั่น
แต่เออแมนแมนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า
มันก็
เดี๋ยว เดี๋ยวผมตาจะเข้ามาเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า
มาแล้ว
เข้ามา
แล้วก็ยกขึ้นมาก็ยกปูพุทธยก
อืม
ตั้งแต่มันขาดแล้วตั้งแต่มันขาดแล้ว
มันแมนแล้วมันเสาใหม่เนาะมันเสาใหม่
มันขาดตั้งแต่แล้วมัน เดี๋ยวตัวนี้ก็ดินเก่ากับมันก็บ่นั่นเท่าไรดอกตัวมันนะ
ครับ
ตรงอื่นเสียงเขาเจ้า
อาจารย์ต่อน้ำมาบ่นี่
บ่เขารถเขาเจ้าเทศบาลเขามาลงให้
โอ้เทศบาลเอาน้ำมาลงให้เนาะ
เขาเจ้าก็มารถมามาเทให้
ครับ
เขามาลงให้ ก็เลยเปียกก็เลยเห็นยังบ่ได้ที่เรียกว่าติ
อืม
ว่าติเอาดินออกสักหน่อยว่าจังสิ
จะคิวเนี่ยอาจารย์คำนวณมัน
แปดคิว
แปดคิว
แปดคิวสองรถ
สองรถเนาะ
อืมสองรถที่แปด
สอง แปดคิวสองรถพ่อ
สองรถ พอพอสีเหลือบุญแล้วว่าจะเทต้องไปเทตัวมันอันนั้นมันยังว่า สิปรับอันนั้นยังเป็นเละๆอยู่เลย
ครับครับ
แต่ก็จะก็จะเปียวพิมพ์อยู่เนี่ยก็จะเอาพิมพ์มาสีว่าเทฟุตบาทเทฟุตบาทนั่นเลยก็เลยอยากตั้งนี้นั่น
อืม อืม
อยากตั้งมันมันสูงกว่าตั้งนี้
ครับ
ก็เจ็ดพันเจ็ดเป็นคันบันไดมันตั้งนี้คันเล็กสอง
ตอนนี้ก็แผ่นเหล็กก็มานะครับ จะเทพื้นนะครับ จะเทพื้นศาลานะครับ จะเทพื้นศาลานะครับ นี่ก็นี่ก็ใส่น้ำก่อนนะครับ ใส่น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าก็จะมา จะมาย้าย ตัวเก่านะครับ ออกมาข้างนอกก่อนนะครับ ย้ายย้ายศาลเก่าออกมาข้างนอกก่อนนะครับ ย้ายศาลเก่าออกมาข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็เทพื้นแล้วก็จะ <coughs> จะทำให้มันดีกว่าเก่านะครับทำให้ดีกว่าเก่านะครับ ทำให้ดีกว่าเก่านะครับ อืม เป็นศาลานะครับศาลาศาลหลักบ้านนะครับ ศาลาศาลหลักบ้านนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับอาจารย์นะครับ คุยกับพระอาจารย์แล้วนะครับนี่ ก็รอรอนี่นะครับ ก็ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง คือเราเอาชาวบ้านเขามาเทมากวาด เอามาเทมากวาดนะครับเทกวาด อาศัยแรงชาวบ้านนะครับ อาศัยแรงชาวบ้าน ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มีเงินมีศรัทธาแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นนะครับ เราไม่ไม่รีบร้อนนะครับไม่รีบร้อนนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ปีหกคงเสร็จนะครับหกหกคงเสร็จนะครับ เนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมากมายทาเทพื้นแล้วก็ทำเป็นฝา แม่นบออาจารย์
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นไฟ
เทเทพื้นนั้นยังสิก่ออิฐแม่นบ่
ก็อิฐเป็นแท่นตัวตั้งตัวนั้นละ
อ๋อ
ตัวที่เอาเอาไป จะไปซื้อแบบเลื่อนแบบส่งไทยมา
อืม ครับ
คือก้อยตัวนั้นเป็นแท่นขึ้นก้อก็เป็นแท่นก็ปูกระเบื้องนะ
โอ้
ก็เป็นแท่นก็จะสองสามสองสามบล็อกมันสูงตัวนั้นมันสูงจากพื้น
เฮาเฮาเฮาเอาศาลน้อยมาตั้งแล้วก็
นั่นละนั่นละนั่นละเจ้าสันละมาตั้ง
เอาศาลน้อยมาตั้งเนาะ
แม่น
เอาเสาไม้ออกแม่นบ่อาจารย์
แม่น ก็บ่น้อยเราคือสารก็อยู่กับซ้ำตัวนี้พุ่นละ
อื
กับซ้ำตัวนี้ละ
ม
จักสองสามหมื่นประมาณนี้แหละ
แม่นแม่นแม่น
สองสามหมื่นสารทรงแบบทรงไทยนะ
ครับแบบทรงไทยเนาะ
แม่นแล้วก็มีเสาเสาตัวนี้ว่าจะเฮ็ดใหม่แต่เสาตัวนั้นว่าเสาตัวนี้เฮ็ด
อืม
ใหม่เบิ่งตัวถามพยาบาลกันแล้วเขาเจ้าหาใหม่ได้บ่สิเปลี่ยนเสาตัวนั้นก็สิฝังมันนั่นละให้เป็นแท่นสูงขึ้นประมาณจะเป็นสั้นจักสองสั้น
ครับ ครับ
ให้เป็นสั้นขึ้นคนว่างทั้งเทิงนะก็สิฝังหลักต้นไว้หั่นกับสารอยู่นั่น
อืม ครับ
กับสารอยู่นั่นวันนี้ก็ทั้งบุญก็สิก่อขึ้นก่อขึ้นก่อกำแพง ให้เป็นสั้นซะก่อนเจ้าสิปลูกกระเบื้อง
โอ
ก็เป็นสั้นของสั้นทั้งปุจจุบันเจ้าสิปลูก
้ เทพื้นก่อนเนาะ
แค่พื้นตัวนี้แค่พื้นซะก่อน
เทเทพื้นก่อน
แค่พื้นซะก่อน
เฮ็ดเฮ็ดไปทีละขั้นตอน ช่วงช่วงช่วงนั้นว่าว่าไป ว่าออกไปธุดงค์
ไปเชียงใหม่ไปงานธุระฉลองเจดีย์คนอยู่เชียงใหม่
ไปฮอดเชียงใหม่อยู่บ่
เชียงใหม่หอดเชียงรายพุ่นล่ะ
อ๋อเชียงใหม่เชียงราย
เชียงใหม่เชียงรายไปเบิ่งพระ
เชียงใหม่เชียงราย
ไปเบิ่งพระเพิ่นแจกไป
ผมปผมไปบ่ทันฮอดเชียงใหม่แล้วฮอดแต่เชียงราย
พุ่นแล้วไปฮอดก็จะไปเที่ยวฮอดพุทธบาทสี่ร้อยพุ่นละ
ไปไปวัด ฮะ
พุทธบาทสี่ร้อยพุ่นแม่ริมพุ่นแล้วก็จะไป
อืมว่าสิไปเชียงใหม่อยู่อะบ่ทันได้ไปฮอด ไปฮอดแต่ดอยดอยหยังดอยแม่ฟ้าหลวงบ่แล้วก็
เออแม่ฟ้าหลวง
ไปวัดห้วยปลากั้งไปวัดร่องขุนไปวัด
ครับ ไปวังลองคุณดิ
ไปวัดอ่าร่องเสือเต้น ไปเที่ยว งาม งาม
หลวงพระพระก็ยอมแจพระยกนะ
ภูเขาหลายหลายกว่าทางเฮาเนาะ
ทั้งเหนือผู้มันเป็นมิตรผู้ไปทั้งเหนือ
อืมภูเขาเขาหลาย
มิตรผู้
ภูเขาเขาหลาย
แล้วก็ผ่านอุตรดิตถ์ผ่านลำปางลำพูนลำปางลำพูนลำปางลำพูนอุตไอเชียงใหม่
โอ
แวะไป้พูนข้ามไปท่าขี้เหล็กครับพม่าไปเบิ่งที่เจ้า แจพระพระประธาน
บ่ได้
อุตรดิตถ์
บ่ได้ไปอันบ่ได้ไปสามเหลี่ยมทองคำบ่บ่ได้ไป
ไปพระก็จะไปอยู่
โอ้
สามเหลี่ยมทองคำพระก็จะไป
ว่าสิไปแล้วฝนตกมื้อนั้นน่ะ ว่าสิไปมันติดเขตพม่าบัด พอดีพอดีอั่นเขาว่าพม่ากับอัน หยังก็เขาเขา นั่นกันก็เลยเอ้ยอย่าไปอย่าไปว่ะ
ไทยเขาบ่ได้พม่าเขาได้ไทยเขาบ่ ไทยเขาบ่ได้แต่พม่าเขาอยากเขาบางคนของซื้อของซื้อหยังเขาได้แต่ทางไทยเขาบ่ได้
อื ม
ไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งด่านแล้วเขาบ่ให้เขา เบิ่งด่านแม่สายพม่าด่านท่าขี้เหล็ก
มันเป็นตะเบิงอยู่ได้ไปเฮาไปสะ
ก็
ซาซาซาเคยไปไปแล้ว อุ้ยมันงามงาม ว่าสิไปถ้ำนางนอนมื้อนั้นน่ะ
น้องนอนก็อยู่นั่นละแต่น้องแม่สาย
ไป ไปแล้วเขาปิด เขาบ่ให้เข้าไปหน้าฝน
น้องนอน อยู่แม่สายนั่นแหละน้องนอนผ่านอยู่เหมือนผ่านอยู่บ่ได้เขา
อ่า อยู่เชียงรายนั่นแหละ หน้าฝนเข้าไปฮอด
แม่มอง
เข้าไปเลยเห็นป้ายเขาว่า ห้ามเข้า
ไปน้ำพุอยู่ติไปน้ำพุร้อนอยู่ติเขาจะพาไปน้ำพุร้อนอยู่บ่
บ่บ่ได้ไปน้ำพุร้อนบ่ได้ไป
ไปอาบน้ำแร่บ่
บ่ได้ไป
อืม ไปอาบน้ำแร่เลยไปอาบน้ำแร่น้ำพุร้อนนะผู้ร้อนน้ำแร่น้ำพุร้อนอยู่
อืม <laughs> อ้าว
ดอยสะเก็ดอยู่นะ
โอ้
อยู่ดอยสะเก็ด
นั่นแหละไปไปหม่องไหนเนาะ น้ำมันเป็นไอขึ้นโอ้ย อันนี้น้ำร้อนว้าวว่ะ
น้ำร้อนน้ำ
อ่า
น้ำพุน้ำพุร้อน
ก็เลยเอามือไปจับจับเบิ่ง อืม
มีสองหมองสามหมอง
เขาเห็นน้ำพุร้อน
อยู่
มันเป็นดินภูเขาไฟแบบ
อำเภอ
มันเป็นตะเที่ยวอยู่เลยไปภาคเหนือ แต่ว่า ก็บ่ได้ไปหลายนั่นไปเจ็ดมื้อ
บ่ได้ไปดอยสุเทพไปดอยไปดอยสุเทพดอยอินทนนท์อยู่ติ
ดอยเออดอยอินทนนท์น่ะไป
นี่ ดอยอินทนนท์ดอยสุ
ดอยอินทนนท์น่ะไปดอยดอยอินทนนท์น่ะ ไป ไปสองเทื่อ ไปเทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่งฝนตกรถขึ้นบ่ได้วันนี้ ไปเทื่อสองมาเนี่ยไปอีกเที่ยวสอง แต่ว่าป่าเขาก็ป่าเขาน่ะป่าเขายังหนาทึบทึบกว่าเฮา
มันเป็นดงเป็นดอยมันเป็นป่า
อืมมันเป็นลงเป็นป่า
ภูมันภูดินเป็นภูเขา
ไป เขาเขา เขานั่งนม เขานั่งนมแล้วก็ แล้วก็ไปทำ ทำอย่างนะทำ ทำลิง ทำลิงมอง น้ำมันไหลออกมาแต่ใต้ พื้นนะโอ้ยปานห่วย เพราะปานห่วย
มันทั้งดอยทั้งไปทั้งดอยมันก็จะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปลูก ป้าปลูก